สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้ก็จะมาพามารู้จักกับเจ้าคริปที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ มันก็คือ Cryptocoryne aponogetifolia นะครับ ต้นนี้นั่นเองนะฮะ ยาวแค่ไหน อ่ะ ตู้ยี่สิบสี่นิ้วนะ มันก็ยาวประมาณเกือบครึ่งเมตรอะ ใบที่ยาวที่สุดนะ อันเนี้ยนะครับ อันนี้จะเป็นคริปท้องถิ่นของฟิลิปปินส์นะครับ ก็จะเหมือน เหมือนพวกบาลันเซ่นะ แต่ว่าใบใหญ่กว่าเยอะเลย นี่นะ ใบใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ใบจะเป็นหลุมนะ หายากไหม บอกเลยว่า หายากสิ มันไม่มีใครปลูกอ่ะ <laughs> มันก็หายากสิ ก็มันไม่มีใครปลูกมันก็เลยหายากนะครับ แต่ว่าจะเป็นของหาง่ายในฟิลิปปินส์นะครับ เพราะว่าเขาเอาผัด ผัดอะไรวะ เพื่อนเคยบอกว่าผัดอะไรวะ จำไม่ได้นะ เออ เขาว่าผัดกินนะครับ นี่นะครับ เป็นหนึ่งในไม้น้ำไม่กี่อย่างนะครับ ที่ชอบน้ำกระด้างนะครับ เพราะว่าเคยลองปลูกตู้ดินแล้วนะครับ ไม่งามเลยนะครับ แต่ปลูกตู้กรวดตู้อย่างเงี้ย ตู้เลี้ยงปลาบูอย่างเงี้ย โอ้โคตรงามเลย ไม่ต้องมีคาร์บอนด้วยนะครับ <laughs> อยู่ได้ ใครถามบอกไม้ ไม้น้ำไม่ต้องมีคาร์บอน ก็ ก็นี่ไงนะ ไม้น้ำที่ไม่มีคาร์บอน เนี่ย เปิดคาร์บอนแล้วมัน drop ด้วยนะ เอาจริงๆ เหมือนไอโอทีเลียสุลาเวสีอะ เปิดคาร์บอนเสร็จปุ๊บแม่ง drop เลย จะตายเอา <laughs> ไม่มีคาร์บอนโคตรงาม ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม้น้ำทุกชนิดไม่ได้ว่าชอบน้ำเป็นกรด ไม่ได้ชอบ พี เอช ต่ำนะครับ โลกนี้มันมีอะไรที่คุณไม่รู้อีกเยอะนะครับ ผมเลี้ยงมานานผมก็เลยรู้ไงครับ เพราะว่าอะไร เราเป็นคนชอบสะสมเนาะ มันก็จะไปหาอะไรพิสดารพิสดารมาเลี้ยงเยอะๆเนาะ มันก็เลยทำให้รู้ไงว่า เฮ้ยไม้น้ำมันไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบ พี เอช ต่ำ ไม่ได้ชอบน้ำเป็นกรดทุกชนิด แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีคาร์บอนก็ได้ ต้นไม้ เพราะมันอยู่ในธรรมชาติ มันก็ไม่มีคาร์บอน มันก็ไม่เคยเห็นตาย มันก็ไม่เคยเห็นมันจะ drop นะฮะ แต่ถ้าพวกไม้ข้ออ่ะควรจะมีถ้าอยากเลี้ยงให้สวย แต่ถามว่าคลิป ไม่ต้องมีได้ไหม บอกเลยคลิปไม่มีได้ครับ แล้วเลี้ยงให้สวย สวยเท่ากับ ไม่มีคาร์บอนได้ไหมไอ้ตู้มีคาร์บอนได้ไหม ก็ได้นะ แต่ว่าก็ต้องดูเป็นคลิปเป็นตัวตัวไปนะครับ อย่างไอ้คลิปตัวเนี้ยมันจะชอบน้ำไหล เหมือนพวกบาลันเซ่อะ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะ ใบมันจะยาวตาม คือมันโล้น้ำไปอ่ะ คือใบมันเป็นแบบเนี้ยก็ให้รู้ไว้เลยว่าไอ้พวกเนี้ยมันอยู่ในน้ำที่น้ำไหล ใบใบไม้ที่มันขึ้นมาแล้วโลน้ำอ่ะ มันก็จะมีบาลันเซ่ มี aponogetifolia มีหอมน้ำ แล้วก็อะไร อ่า ตระกูล ตระกูลคีนัมทั้งหมดอ่ะ จริงๆคีนัมอ่ะ พวกหนวดปลาหมึก พวกหอมน้ำ อะไรพวกเนี้ย มันเป็นว่านนะครับ ตระกูลคีนัมเนี่ยเป็นว่านนะฮะ พวกว่านลิลลี่ พวกว่านอะไรพวกนั้นนั่นแหละครับ ไม้หัวครับ แต่ว่าไม่ต้องไปเอาพวกคีนงคีนัมว่านลิลลุ่งว่านลิลลี่อะไรมาปรากฏน้ำนะ มันตายนะ ขอร้อง ไม่ต้องไม่ต้องทดลองนะครับ อะไรที่มันอยู่อยู่ในน้ำได้เขามันก็ต้องขึ้นในน้ำได้นะ ไม่ใช่อยู่ดีไปเอาไม้บกมานะ เคยไปเจอคนแม่งมาเถียงด้วยบอกต้องลองครับ อย่างงู้นอย่างนี้ เขาเขาไปอ่านมาไม่เคลียร์บอกว่า มันมีคนไปโพสต์ ประมาณว่า ต้นไม้มันก็เป็นต้นไม้บกแหละ แล้วเขาเอามากดน้ำอันนั้นมันก็ถูกแค่ครึ่งเดียว เอาจริงๆมันคือไม้ชายน้ำไม่ใช่ไม้ไม่ไม่ใช่ไม้บก <laughs> มันไม้ชายน้ำชอบชอบขึ้นอยู่ริมน้ำอย่างพวกไม้ข้ออะไรเงี้ย พอปกติอ่ะมันก็คือจะแทงยอดขึ้นมา รับพวกคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับ แต่ว่าเวลาเราไปเลี้ยงในตู้ไม้น้ำอย่างเงี้ย เราให้คาร์บอนไดออกไซด์เขาเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องขึ้นมา ไม่ต้องแทงยอดบกขึ้นมาครับ ก็แค่นั้นแหละ แต่เขาอ่านแล้วเข้าใจเป็นประมาณว่าไม้บกแม่งมากดไม้น้ำได้หมดบอกเฮ้ยแม่งใจเย็นๆใจเย็นๆอ่านดีๆอ่านดีๆ ส่วนคนคนที่ไปพิมพ์นี่ก็ไม่รู้จะรีบพิมพ์ไปไหน พิมพ์ก็ไม่พิมพ์ให้มันเคลียร์พิมพ์ให้มันจบนะครับ บางทีไอ้เรื่องเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ย มาจาก การพิมพ์ไม่เคลียร์และไอ้คนอ่านก็ด่วนสรุปนะครับ คือเขาไม่รู้จะเร่งรีบกันไปไหน <laughs> ชีวิต ไม่ต้องรีบอะไรกันขนาดนั้น ขอร้องอุ้ย เสร็จแล้วก็อยู่ดีๆก็ เอาต้นบาโบคอแตกอะไรไม่รู้ที่เป็นไม้ไม้ไม้บกอะ ไม้ยืนต้นด้วยนะ เอามามากดน้ำกันบอกโอ้ตาย เวรกรรมพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เฮ้ย บางทีคนเราอยากดังนะมันก็เลยก็จะทำอะไรพิสดารพิสดารนะนะให้ให้เป็นจุดสนใจนะเอาจริงๆนะ เจอเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ฝากเตือนไว้ด้วยละกันว่าเห็นใครทำอะไรพิสดารพิสดารมากไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรมากนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำตามนะ มันมีปัญหา มันมีปัญหาขึ้นมาแล้วเราก็จะเซ็งนะครับ ก็ นี่นะครับ เนี่ยมันไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพราะว่าเลี้ยงกับปลาบู่นะครับ เพราะว่าปลาบู่ไม่ชอบคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็ปลาบู่ก็ชอบอยู่น้ำออกกระด้างกระด้างนะครับไม่ได้ชอบน้ำ พี เอช ต่ำนะฮะ ก็เวลาเลี้ยงปลาบู่ก็จัดตู้แบบนี้ดีกว่านะครับไม่ค่อยแนะนำให้เอาลงตู้ดินนะครับ เพราะเอาจริงๆปลาบู่มันไม่ได้ชอบ <laughs> ปลาบู่มันอยู่ลำธารนะครับมันไม่ได้อยู่แบบ น้ำในบ่อครับ ชอบน้ำน้ำอย่างเงี้ยน้ำไหลๆน้ำแรงๆนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เห็นมีใครขายแล้วนะครับตัวนี้นะ กลายเป็นไม้หายากไปแล้วนะครับ เอาจริงๆเมื่อก่อนมันก็หายากมันหายากก็อย่างที่บอกมันไม่มีใครปลูกนะครับ <laughs> มันก็เลยหายากไม่มีอะไร แล้วก็ความความอลังการของมันเนี่ย เนี่ย อันนี้หกสิบเซนใช่ไหม ต้นมันเท่านี้ แล้วใบมันยาวมาขนาดนี้ปุ๊บ อืม มันก็เกินหกสิบเซนนะใบมันอะ ถามว่า ถ้าไม่มีตู้ใหญ่ๆเลี้ยง มันก็ขึ้นอย่างเงี้ย มันต้องเป็นตู้ใหญ่ๆอะครับ ตู้หกตู้ยี่สิบสี่อย่างเงี้ยมันยังดูแล้วแบบ ก็แคบไปนิดนึงนะ เอาจริงๆ เคยไปเลี้ยงตู้ดินแล้วนะไม่งามเท่านี้นะครับชอบกวดมากกว่านะครับ ฝังปุ๋ยไหมบอกเลย ไม่เคยครับ ฝังไม่ได้ครับเพราะปลาบูอยู่ในตู้ฝังไปแล้วเกิดปลาบูไปขุด แล้วปลาบูไปโดนปุ๋ยขึ้นมาเกิดปลาบูป่วยตายขึ้นมาไม่คุ้มครับก็ไม่เคยฝังนะครับปุ๋ยน้ำก็ไม่เคยให้นะครับ แบกรองพื้นปุ๋ยรองพื้นอะไรก็ไม่เคยลองนะครับ ทรายก็ทรายนี่แหละครับทรายขาวธรรมดากับ กรวดโรยหน้านิดหน่อยนะฮะ ก็ไม่เห็นต้นไม้มันจะเป็นอะไรเลยนะปลูกมาแบบ กี่ปีแล้วอะปลูกมานานแล้วนะต้นเนี้ย เคยให้ต้นลูกญี่ปุ่นไปด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรนะก็ปกติ นะฮะ เอาไปปักตู้ดินสิโทรมลงทุกวันทุกวัน คือมันไม่ค่อยชอบ พี เอช ต่ำนะครับ เอาง่ายๆ มันไม่ชอบ พี เอช ต่ำ เพราะว่า ในธรรมชาติมันก็ขึ้นอยู่ในลำธารกวดแบบนี้แหละ ก็ลำธารเดียวกับไอ้พวกปลาบูบูดีออนนี่แหละนะครับ มันก็คงไม่ชอบสภาวะแบบ พี เอช ต่ำๆแบบไอ้พวกคลิป โคโลราต้าอะไรพวกเนี้ยที่มันขึ้นแบบ หรือพวกเอ่อเวนติไอหรืออะไรพวกเนี้ย พวกนั้นมันจะขึ้นในแบบลำธารที่แบบ ไหลมาจากเขาเป็นดินนะครับ ไม่ได้เป็นทรายนะฮะ มันก็เลยต่างกันนะ มันมันก็เหมือนดาวน้อยแหละ ดาวน้อยมันก็ขึ้นบนหินปูนน่ะ พอมาเลี้ยงตู้แบบ พี เอช ต่ำๆมันก็ไม่ค่อยงามอ่ะ แต่ถ้าตู้แบบกลางๆธรรมดาธรรมดา น้ำประปา มันก็งามดีไง แต่ว่าถ้าไปเอาน้ำ อาร์ โอ มาลงดาวน้อยมันก็ไม่ค่อยงามไง เพราะว่าดินดินส่วนมากมันลด พี เอช ลงด้วยใช่ไหม พอเราเติมน้ำ อาร์ โอ มันก็ตกลงไปอีก ดาวน้อยมันมันขึ้นอยู่บนหินปูนไง มันก็เลยไม่ค่อยชอบ เพราะว่าแม่น้ำทางกาญนะครับ มันจะเป็นหินปูน มันจะเป็นเทือกเขาหินปูน คือน้ำมันไหลลงมาจากเขา มันมันก็กระด้างไปในตัวของมันอยู่แล้วเนาะ อืม แล้วก็เขื่อนศรีนครินทร์นี่ เป็นอ่างหินปูนขนาดยักษ์เลยนะครับ คือปลาจากฟากเมืองกาญแล้วก็พวกปลาพม่าที่มาจากอินเลนะครับ ก็จะชอบน้ำกระด้างกระด้างหน่อยนะครับ แบบพวกซับวา พวกกาแล็กซี่ พวก เอริโทไมคอนอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะชอบกระด้างกระด้างนิดนึง เพราะว่าไอ้ geology หรือว่าไอ้ ภูธรณีวิทยาภูมิประเทศเขามันจะส่วนมากมันจะเป็นหินปูนนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงน้ำ คือเลี้ยงแบบน้ำประปาธรรมดาอะไรเงี้ย คือก็ไม่ต้องไปซีเรียสไง เพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่ำกดลงไปแบบ ทะลุโลกอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีขายมั้งตอนนี้ไม่เห็นใครมีนะ ร้านที่เคยมีขายก็ตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะ ร้านป้าแฝดอ่ะ ก็ไม่เห็นแล้วนะ แต่ต้นนี้ผมได้มาจาก รุ่นพี่เขาเพื่อนเขาที่ฟิลิปปินส์ส่งมาให้อีกทีนะครับ ก็เลยมีนะฮะ มันก็จะเป็นไม้นอกกระแสนะครับ ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่เขียวสวย ใบเป็นหลุม อันนี้ใบแก่นะ มันจะเริ่มเหลืองๆ เออมันไม่ได้ มันหลุดแล้วล่ะ <laughs> เออ มันหลุดแล้ว ใช่ มันหลุด ใบแก่จริงด้วย อัดคาร์บอนน้ำก็ไม่ได้นะ ไอตัวเนี้ย ใบเป็นทะลุเลยนะ บูเซปนะใส่ใส่ใส่คาร์บอนน้ำมานะเลี้ยงมาเป็นสิบปีนะไม่เคยเป็นไรนะยกเว้นว่าถ้าไปตัดยอดมันนะแล้วใส่คาร์บอนน้ำอะเออใช่มันกัด แต่อันเนี้ย คือมีอยู่สองสองครั้งนะที่เลี้ยงบูเซปแล้วละลายเพราะคาร์บอนน้ำก็คือไปตัด แต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่กับอีกข้ออีกอีกครั้งหนึ่ง คือไปกับเพื่อนไปทำตู้ลูกค้ามอสแดงมันคุมบูเซป พี่แกก็เอาฟอกกี้แล้วก็เอาคาร์บอนน้ำ อัดเข้าไปแล้วก็ไปพ่นพ่นฆ่ามอสแดง อันนั้นมันอันนั้นมันโดนโดยตรงไง บูเซปมันเลยละลาย แต่ถามว่าปกติที่เราใส่ตามโดสเลี้ยงกันอยู่ในตู้ไม้น้ำอย่างเงี้ย ผมยังไม่เคยบูเซปละลายนะ แต่อันเนี้ยใส่ตามโดส <laughs> ใบทะลุ คือคือคลิปอ่ะใบมันอ่อนกว่าบูเซปบูเซปเนี่ยใบมันจะแข็งแต่คลิปเนี่ยใบมันจะอ่อนๆคืออันเนี้ยมันก็ดูแข็งก็จริงอ่ะแต่ว่า พอโดนไปเยอะๆใบมันก็ทะลุเหมือนกันแต่ว่าถามว่าตายไหมมันก็ไม่ตายนะครับ ถ้าตายมันก็คงไม่ได้มาถ่ายให้ดูนี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่คาร์บอนอะไรนะครับ ก็มีปลานะครับมันก็ได้ ได้วัฏจักรไนโตรเจนจาก จากปลานะครับแล้วก็กองนะครับ ก็โตเนี่ยครับโตยืดเบ้อเร่อเลย เพราะว่ามันเลี้ยงแต่ปลาพวกนี้มันไม่กล้าใส่ปุ๋ยหรือใส่อะไรเยอะหรอกเพราะพวก ปลาบูพวก ปลาชักเกอร์ที่มัน ที่มันแพงๆนะครับมันจะ sensitive กับพวกนี้นะครับผมก็เลยไม่ใส่นะตู้นี้ไม่มีอะไรทั้งนั้น ต้นไม้มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยมันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ย งามดีซะด้วย นี่นะครับ ถ้าชอบไม้โลน้ำนะครับถ้าเห็นก็ ซื้อมาเก็บไว้เลยแล้วกันนะครับเพราะไม่ค่อยเห็นหรอก ก็ตัวนี้มันก็จะมีคู่แฝดนะครับต่างสายพันธุ์เป็น aponogeton bolivianus นะครับก็ หน้าตาคล้ายๆกันนะแต่ว่า bolivianus มันจะเขียวเข้มกว่าอันนี้มันจะเขียวอ่อน แต่ใบมันก็เป็นหลุมคล้ายๆกันแต่ว่ามันคนละสกุลเลยนะ aponogeton มันจะเป็นสกุลเดียวกับใบตาข่ายนะครับส่วนตัวนี้มันจะเป็น Cryptocoryne ก็เหมือนพวกบาลันเซ่เหมือนพวก เอ่อเวนตี้ไอเหมือนพวกคอปิก้าอะไรอย่างงี้นะครับ ไม่ชอบน้ำเป็นกรดจริงๆนั่นแหละเพราะว่าปลูกตู้ไม้น้ำธรรมดาก็ไม่เคยงามเท่านี้นะครับ จากการทดลองมาเกือบสิบปีนะครับที่เลี้ยงมันมา เอาไปลงตู้ดินแล้วมันไม่เคยงาม แต่อยู่ตู้กวดเลี้ยงกับปลาบูนะ อย่าให้พูดเลยเนี่ย อย่าไปเชื่อที่เขาบอกนะครับ ว่าไม้น้ำต้องเลี้ยง พี เอช ต่ำ ไม้น้ำต้องนู่นต้องนี่ ไอคนที่พูดอ่ะ มันไม่เคยเลี้ยงทุก ทุก ทุกชนิดหรอก <laughs> เพราะถ้ามันรู้ เพราะว่ามันเคยเลี้ยงทุกชนิด มันจะไม่พูดอย่างนั้นนะครับ <laughs> เอาง่ายๆ โลกนี้ยังมี โลกนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลครับ จะมีความรู้อะไรที่ มีอะไรที่ให้น่าค้นหาเยอะนะครับ อย่าไปเชื่อความเชื่อผิดๆเยอะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ